ต่อยีราฟให้หนึ่งตัว
อ้าว
พี่มิวต่อกวาง ม้าลาย
มันมันมัน
ช้าง
ไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ไม่เหมือนสิม้าลายกับกวางเนี่ยเหมือนกันได้ไง กวางจะมีเขาเนี่ยเขา
เนี่ย
ม้าลายมีแค่หัว
เนี่ย
งั้น
กวางมี
ยีราฟไง
แล้วเหมือนกันเหรอ
ฮะ
แล้วเหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
นี่เจ้า
เรา
เต่า
เตานี่
<laughs> ต่อเต่าหลังตุง
ปืนนี่
หึ
อันนี้ปืนเหรอ
เอาพี่มิวต่อเต่าบอกมาบอกปืน
เอื้อ
อันนี้ปืน อันนี้ปืนอ่ะ อันนี้ปืน
มาทำนะครับ
ตัวต่อตับ
เริ่มต่อครับโชว์เลยครับ เอ้ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้
อีกแล้วครับเล่นอีกแล้ว
มีอะไรนี่อ้าว
นี่อะไรเนี่ย
หัวหลุดดิ
<laughs> หัวหลุดต่อไปแล้วเหรอ
อ้าว
คือตัวอะไรอ่ะ
ดูตัวอะไรไม่รู้
เอ้าต่อหนูต่ออะไรไว้อ่ะกัปตันต่ออะไรไว้ หึ
ต่อมาอะไรนี่
ต่ออะไรไว้อ่ะ
ต่อมาอะไร
ม้าลาย
อะไร
โอ้โหไหนดูม้าลายดิ
ยังจะติดตาดับ
เสร็จเสร็จยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่เสร็จเหลืออะไรอ่ะหัวเหรอ
หัว
โอ้โหมาดูดิพี่มิวไปช่วยน้องต่อดิ
นี่
พี่มิว
เสร็จแล้ว
เออไหนดูสิ
ยูนิคอร์นหรือเปล่า
ไหนดูดิ โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
เหลืออันนี้อยู่น่ะ
เอ้าอุ้ยล่วงไปแล้ว
อ้าว
ไหนกัปตันต่ออะไรมาม้าลาย
อะไร
ม้าลายแล้วนะ
อะไร
โอ้โห หัวเหรอไอ้สูงสูงหัวเหรอ
เออ
หัว
หัว
อืม
หัวใหญ่เลย
หัวใหญ่เลย
เหลือตานะครับ เล่น
หนูต่ออะไรต่อ
เหลือตาเหลือตา
ทำรถหน่อยต่อรถหน่อยต่อรถให้รับ
เอา
อีหน่อย
เล่น
เดี๋ยวของเล่น
ตาไหน
อ่ะ
ตานี่
ขา
ลืมตานี่
ขาพูดขา
พูดตา
<laughs>
ตา
ขาขาสีแดงเหรอ
ตาสีแดง
อื
เออ
ม
กินแล้ว
อะไรนะ เอาเทดิพ่ออยากดูว่ามีเยอะหรือเปล่า
ใส่ไหมล่ะ เอา
โอ้ยมีรถด้วยเนี่ย
ตอนนี้อยู่เนี่ย
อ่ะ
เออ
พี่ไปต่อยน้องหน่อยดิ
โอ้ยไม่เนียน
ดี
นี่ตามแบบเนี่ย โอ้ อะไรน่ะ ตัวอะไรน่ะ กัปตันตัวอะไร
อะไร อะไร
ม้าลาย
อ้าว
โอ้ม้าลายตัวสูงมากเลย
อ้าวล่วง
ว้าว เอาต่อรถต่อรถให้น้องๆดูหน่อย
อ้าว
นี่ต่อเครื่องบินโอ้
อ้าว
ต่อรถให้น้องๆดูหน่อย
หน้าตาจริงเจียมั่ง
ให้มิวจะทำอะไรให้น้อง
เดี๋ยวต่อเครื่องบิน
มี ไหวเปล่าเครื่องบินยากนะ
อะไร
ไม่เอาไอ้นั่นล่ะ ไอ้ ม้าลาย ไอ้กวาง
ตา
ไอ้มิวจะต่อให้ มิวจะต่อเครื่องบินลำนี้
ตรงนี้
นี่ลำนี้
ตรงนี้
อันนี้ตันจะต่ออะไร อ๋อตันประกอบล้อรถเหรอ อ๋อ
เจ็บปะ
ฮะ
ไม่เจ็บ
เจ็บมือ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เหนื่อย
ฮะเหนื่อย
เหนื่อย
ต่อแค่นี้เหนื่อยแล้ว
ยัง
เอ้า
จะไม่ต่อ
ตกแมงเลย
ต่อแค่นี้เหนื่อยแล้ว
เอา
เอ้า
ร่วงเอา
ล่วงเลย
แล้วนักเครื่องบินสีอะไรครับ
ไป
ดูดิได้มีอะไรรถตั้งหลายคันเนี่ย กัปตันมีรถตั้งหลายคันเนี่ย
นี่
โอ
เสร็จแล้ว
้เสร็จแล้ว ไม่มีหัวรถเหรออย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมีเปล่า
ปุ่ม
นี่รถ รถคันน้อย
อ้าว มาเป็นเตะหรอ
หืม
มันเป็นเตะหรอ
เดี๋ยวรถคันใหญ่ประกอบรถคันใหญ่เหรอ
หัวล่าง
อืม
หัวล่าง
นี่รถรถคันน้อยกระบะ ไหน อ่านต่อได้เปล่า
ต่อได้
ไหนดูสิ
นี่
เอามาโชว์สิ รถอ่ะน่ะ
รถ
<laughs>
รถอะไร
รถอะไร
รถอะไรอ่ะ
รถอะไรรถ รถกระบะเปล่า
รถตาปลาเหมือนกัน
เออ
ว่าแต่อันนี้นี่หน่อย
เราพ่อทำรถพ่วงดีกว่า เอารถพ่วงไหม
เอามาอ่ะได้ต่ออันนี้อยู่เนี่ย
ถ้าต่ออะไร
นี่อย่างเนาะ
<laughs> อย่างน้ออย่างน้อก็มาอีกไม่มามาจากไหนนี่อย่างน้อนี่ หึ
นี่ มันเหมือนกันเลย
ฮะ
คือต่ออะไร
พี่มิวต่อเครื่องบินนี่ได้หรือเปล่า
ใหญ่เลย
ได้เปล่า
แม่ใหญ่เลย
เอ้ย
เลยอันหนึ่งอยู่
แข่งกันนะทำปืนดีกว่า ทำปืนยิงกันดีกว่า
ด้านมั่งกัน
อืม
เนี่ย ตรงนี้ มีแก้ว ไปดิจ้า อ้าว ตรงนี้ไปดิ หลบไป
นี่ปืน
อ่าเครื่องบินพัง
อะไรนะ
เครื่องบินรถจะพังเหรอ
อ้าว มิว
ปืน
ไหนปืน
นี่ปืน
ไหนดูสิ
ปืนดูต้า
<laughs> ปืนอะไรนะ
ปืนดูต้า ยิงมัน
ยิงใครอ่ะ
ยิง
ยิงใคร
ไม่เอานี้จ้ะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาเอออื่น เอา
อ่ะนี่ปืน
เลิกแล้ว
นี่ปืน นี
กูตันอยู่ไหน่อ่ะ
อ่ะปืนนะพ่อให้ปืน
เดียว
พ่อให้ปืนเอาไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวอีกแล้วหนูจะทำอะไร หนูกัปตันจะทำอะไร
ปืนเหมือนกัน ปืน ปืน เอาปืนยาวนะจ๊ะ
ตันทำอะไร ยีราฟเหรอเนี่ย
เอาปืนยาว
อ๋อปืนยาว โอ้ยาวมากเลย หักแล้วมั้ง นี่ปืนว่าเท่กว่าเยอะเลยแรงด้วยแข็งแรงด้วยนี่
เอามา อะไรน่ะปืนอะไรน่ะ
ปืนปืนสั้น
อาจารย์
เอาปืนอะไรล่ะไม่ใช่อ่ะ
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่
เอาเอา
เอ้า เอ้า เนี่ยนะ
ตั้งทำไม
นูนนะนูนนะล่าง
ตั้งทำไมได้ที
ลูกโป่งอยู่ตั้งใต้เท้ามีหนึ่ง ใต้เท้า
นี่ ปืน
ปืน
ก็จะเอา
ปืนทำไมมันสั้นจังล่ะ
อะไร
หืม
ปัง
ปัง ปังปัง
อันนี้ปืน
ยิงใคร
ปืนปืน
เอายิงใครแล้วล่ะ
ปืน
จะไปยิงใคร
ปัง
โอ้
ปัง
<laughs>
เฮ้ย ลืมแล้ว
มือต่ออะไรล่ะ
ไปนั่งไปนั่งต่อเหมือนช้างไหม วิวต่อช้าง
เฮ้ยช้างไหนดู
กันนั่งกันนั่ง
เอ้ยเหมือนช้างอยู่นะ
กันมา
นั่นอะไรน่ะ
เนี่ย
นั่นเป็นอะไรน่ะ
เนี่ยงวง อันนี้ขาสองขาแล้วก็งวงนี่ครับนะนี่ตามดูช้าง ตาน นี่หลัง
นี่ปืน
ปืนอะไรอีกล่ะ
ปืนเล็ก
ปืนเล็ก อือหือ เออหมดแล้วนั่น
พัง แต่ดูมดใจ
ฮะ
จุดปัง ดีน้องลาย
ตาบีไอ้นั้นมาแปะ
มายิงปัง
นี่ ตันมีนี้ด้วย ไอ้ที่สูบลูกโป่ง
นี่ ยิงปัง
เอ้ย โอ้ เอาปืนเอาปืนไปต่อช้างเหรอ เป็นตัวอะไรแล้วนี่
ยิง
ช้างติดอาวุธเหรอ
ตังยิง
อ๋อช้างยิงช้างติดอาวุธ ไหนดูดิ
ปัง
โอ้ <laughs> ช้างติดอาวุธอันนี้ตัวช้างอันนี้ปืน
ปัง
เอายิงพี่มิวเลย
ปัง
ยิงพี่มิวดิ
เอาเรือ เรือ
ทำอะไรกัน ใส่ ทำอะไรกัน
เดี๋ยวเอาเรือ เดี๋ยวจะทำไมนะ
พี่มิวใส่นี้ให้พ่อหน่อย พี่มิวใส่
ช้างตาหลุดดิ
มา จานสูบลมลูกโป่งนี้
เอ้า
สูบลมลูกโป่งให้หน่อย
อะไร
สูบลูกโป่งให้หน่อย
อะไร
สูบลูกโป่งให้หน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ
เจ้าเจ้าอย่า
้
พยัง
ไปยังอ่ะอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง พอละ
แล้ว
พอแล้ว ตี ออกไงเนี่ย
ต้องมาต้องมา
ต้องมัดด้วย
ต้องมาด้วย
อ่ะตัน มัดได้ไหม
มันไม่ได้
อ่ะตันมัดยังไง มัดยังไง
ต้องมา
มัดยังไงทำเอามือให้ดูหน่อย ทำมัดยังไง
แม่
มัดยังไง
มาไม่มา
ไม่มัดได้ไหม ปล่อยอย่างนี้ได้ไหมดูนะดูนะ อุ้ย <laughs> ไปไหนแล้ว
นู่นเลย
ไปไหนแล้ว
ดัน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  ดันดันดันนะ
ดาตันนะ นั่นไงลูกโป่งอ่ะเอา โอ้มีที่เก็บลูกโป่งอยู่ตรงนั้น
ตอนนี้
เอออ่าใส่ใส่ใส่ได้ไหมนะ
แต่ไม่ได้
อ่ะ <laughs> ทำเหมือนนึกว่าใส่ได้
แต่ไม่ได้
ให้พี่มิวใส่ให้
ไ
เฮ้ยพี่มิวต่อกวาง
แต่ได้
เฮ้ยกวาง
เลย
หลุดเอ้า
เฮ้ยหัวรวด
หัวหลุดเลยพี่มิวใส่หน่อย
อะไร
อ๋อนี่มาลายนี่มาลายแต่พ่ออยากได้กวางอ่ะให้พี่มิวใส่เขาหน่อย
เฮ้ยใส่ใส่หอย
อะไร
เออมาลายอันนี้มาลาย
มาเรื่องไหม
เออมาลายวางไว้เอาได้แล้วน่ะไอ้ที่สูบอะ ที่สูบลูกโป่งอะ อืมอยากเล่นลูกโป่งก็สูบเอาเอง เออ เออ โอ้ย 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 พอยังพอยังอ่ะ
ไปยัง ไปแล้ว
ใช่เปล่า
ไป
<laughs> แล้วแตกเปล่า
เสร็จไม่แดะ
แตกไหม
แดะ
ไม่แตก สูบอีกไม่แตกสูบอีก
อืม
พอแตกแน่แตกแล้ว แตกไหม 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 ดูดิ นี่ม้าลายร่วงไปแล้วนี่โอ้ เดี๋ยวเราต่อเป็นสัตว์รวม พี่มอนให้พี่มอนต่อยีราฟไปหน่อย
อ่ะวอลูกดิ
ไหน เออ นี่ม้าลายกับกวาง มีกวาง
เราจะมาต่อช้าง
มีกวางครับ มีเขา
ช้าง
นี
ไอ้ช้างตัวนั้น
มี
่
หายไปไหนล่ะ
เขา เขาแล้วก็ขา
เราต่อช้างต่อกับ
เอา
เอ้าหายแล้ว
เอา
ช้าง
อะไร
นี่
อะไรต่อตานี่
กวางกับ ม้าลาย
ช้างอ่ะ
ช้าง
ช้างที่ต่อก่อน
ช้างตามทำพังไปแล้วอ่ะ โอ้ยติม ไอติมไอติม
ขับไวขับไวมาก
ทันไหมน่ะ โอ้โห วิ่งไวมาก
ไปเริ่มไปเรียน
โอ้โห ได้ยินเสียงกิ้งกิ้งวิ่งเลย
อ้าวไปไหนอ่ะ กินไหมกินติมกันไหม
เอา
กินไปเร็ว
เอามาเผื่อด้วย ไปไหนมา อะไรมา เลยติม เอาเผื่อพ่อด้วยนะ นะ
ๆไปเร็วๆไปกิน
เปิดบ้านด้วย
มี
เอาอะไรขนมปังเรื่องอะไร
ก็หาอยู่
มอนเอาไหม มอน
หืม
เอาขนมปังเรื่องอะไร
เอาถ้วย มัน ถ้วยแหละ ไม่ต้องใหญ่มาก
มิวเอาไหม
ไม่เอา
มอนเอาปะ
ไม่
ปันเอาอะไร
มีพิจารกินเนี่ย
เอาถ้วยสองค่ะ แม่เอาถ้วยหรือเอาอะไรขนมปังเอาเอาถ้วยเลย
มีต่ออะไรมีต่อเต่าเหรอ ช้าง
อ่า เรื่องนี้จะต้องเพิ่มหางลงไป
มันต่ออะไรน่ะ มันต่ออะไรวะ มันต่ออะไรวะ
ถ้าเหมือนช้างแม่ก็ไม่เหมือน
ขายาว
นี่ช้าง
หมากินติม
ๆเฮ้ย
นี่ไงนี่
เปล่า
ช้าง
ขา นี่หาง
นี่งา นี่หัว แล้วมีหางด้วย
ไหนงาน
นี่ไง นี่งวง งวง งวง เออ พูดผิดงวง สามตัวแล้วตอนนี้เราได้เราจะได้สวนสัตว์แล้ว
ต่อไปมันจะไปต่อเต่า ต่อไปเราจะไปต่อเต่านะเธอ
ต่ออะไรนะ
ดูไอเด็กน้อยนั่นไปซื้อไอติมไม่สนใจอะไรเลยทีนี้
ต่อ
ไม่ค่อยไหว
มีต่ออะไรอีกอ่ะ
ต่อเต่า
อ๋อ
เออเต่ายกไม่ได้
มันได้อะไรมาวะ คอยาวๆงี้ก็ต้อง ยีราฟ ยีราฟ
เต่าทันมาแล้ว
เอ้ยได้แล้ว ไอตรีรีริม อะไรของพ่อ อันไหนอันนู้นได้ไหม
อืม
อ่ะนั่งลงกินนี่ดิ
อืมไอติม
อืม
นี่
น้ำตอนใหญ่เลย
ฮะ
น้ำตอนใหญ่ตอนตอนใหญ่
จอนใหญ่เหมือนกันเลย
ตอนใหญ่เหมือนกัน
อ๋อนู่นพี่ม่อนต่อยีราฟให้หนึ่งตัว
อ้าว
พี่มิวต่อกวาง
อืม
ม้าลาย
มันมันมัน
ช้าง
มันเหมือนกันเลยเหรอ
ไม่เหมือนสิม้าลายกับกวางเนี่ยเหมือนกันได้ไงกวางจะมีเขานี่เขา
นะ
ม้าลายมีแค่หัว
นะ
นั้น
กวางบนหัว
ยีราฟไง
แล้วเหมือนกันเหรอ
ฮะ
แล้วเหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
นี่เต่า
เอา
เต่า
ดาวนี่
<laughs> ตัวเต่าหลังตุง
ปืนนี่
หื
อันนี้ปืนเหรอ
บอก
เอาพี่มิวต่อเต่าบอกมาบอกปืน
เอือ
ตรงนี้ปืน ตรงนี้ปืนอ่ะ ตรงนี้ปืน
คอหักครับผม
เขาเอาตาอะไรเนี่ย
อืม
ล้ม
เล่นจนมือขี้
อะไรล้มเนี่ย
กินติมดีกว่า
เล่นจนมือขี้
ไม่ไปดิ
ไม่ปวดละ
ที่ไหนแล้ว
ไม่ปวดละ ใครทำคนแรกไม่เป็น
น้ำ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 
ไป ลงไว้นะ
อันหนึ่ง
น้ำน้ำน้ำ
รออะไร
มาผมมาแล้ว
กินติมดีกว่าติมลายละ
อะไรอะไร อ้าว
นี่ อืม
ยังว่าบ้องตรงนี้แล้วนะ
อ่า อืม
ยังว่าบ้องตรงนี้เลย
ถั่วไม่ข้าวโพด เฮ้ยเหลืองๆมันข้าวโพด <laughs> ถั่วนะไม่ใช่ข้าวโพดนะ อร่อยไหมเฮ้ย กระดาษ
อืม
มีกระดาษไหมตรงนั้น
อ่ะไปหยิบกระดาษให้พ่อ
หกไปหมด อ่ะให้ให้กับปลามาคืออึมก่อนนะ สวัสดีครับน้องๆไปละบ๊ายบายก่อน
นี่หมา
บ๊ายบายไปแล้วนะ
อันนี้มา
มีม้าด้วย
ดูมาดิ
อ้าว ม้าตาย
มาตาย
มาละ ไปนะขอก่อน
นี่หมาทุกคน ไปแล้ว
พี่มีต่อให้อยู่เลย ค่อยเล่นใหม่เนาะกินก่อนเนาะ
ขี้ว่ะ
แล้วมากินกันแน่เลย